จะพาไปที่บ้านกกอก
อืม
ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้เราเห็นศาลจังหวัดมุกดาหารมีการเลื่อนอ่านคำพิพากษาไปเป็นช่วง 20 ธันวาคมคุณผู้ชมปรากฏเมื่อเช้านี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะเขามีการจัดงานเนี่ย เป็นการจัดงานเหมือนรับขวัญลุงพลนะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยคึกคักตั้งแต่เช้าแล้วนะคะคือหลังจากที่ศาลเองนะคะท่านเลื่อนอ่านคำพิพากษาคดีของน้องชมพู่ออกไปเป็น 20 ธันวาคมเมื่อเช้านี้ที่วังพญานาคค่ะหลวงปู่ปาริจิตนะคะบ้านกุดเรือคำและก็มีลุงพลมีป้าแต๋นนะคะพร้อมด้วยทีมทนายความเขาทำบุญใส่บาตรกันคุณผู้ชมคะพระสงฆ์9รูปนะคะมาในพื้นที่แล้วเห็นบอกว่ามีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะเรียกขวัญลุงพลกับป้าแต๋นหน่อยให้แคล้วคลาด ผ่านพ้นจากปัญหาอุปสรรคนะคะแล้วมีชาวบ้านมารวมกันเนี่ยโอ้โห100 กว่าชีวิตนะคะเห็นบอกมีการรำอวยพรกันเกิดขึ้นด้วยนะคะมีบรรยากาศของ
ค่ะ
FC มากันเต็มละค่ะบริเวณหน้าวังพญานาคหลวงปู่ปาริจิตดูสิคะโอ้โหเยอะแยะเลย
นี่ ค่ะเนี่ยโอ้โหแบบ คึกคักเลยคุณจ๋านะคะก็เนี่ยมารำอวยพรกันมีการผูกข้อไม้ข้อมือให้กับลุงพลด้วย
ใช่ลุงพลบอกว่าพอทำพิธีเสร็จนะสบายใจขึ้นค่ะวันนี้เนี่ยก็เป็นแรงสนับสนุนจากเหล่าบรรดา FC นะคะสาเหตุที่น้ำตาไหลนะคะบอกเอ๊ะทำไมน้ำตาไหลตลอดเลย
มันมีจังหวะน้ำตาไหลด้วย
ใช่ลุงพลบอกตื้นตันใจอ่ะ
ร้องไห้ค่ะ
คนมาร่วมงานเยอะเนี่ยคุณผู้ชมคะสะอึกสะอื้นเลยนะคะคนที่มาร่วมงานลุงพลนี่หน้าแดงจมูกแดงเลยค่ะ
ดูพวงมาลัยที่คอป้าแต๋นกับลุงพล
เต็มเลยนะ แฟนคลับเยอะ FC เยอะคุณผู้ชมคะ ลุงพลบอกว่าจะใช้เวลาในการพัฒนาพื้นที่วังพญานาคและเดี๋ยวจะมีการเดินสายทำบุญทอดกฐิน9วัดไปทางภาคเหนือด้วยนะคะ ส่วนคำถามที่ว่ามีการเปรียบเทียบกันมีดราม่าเกิดขึ้น
ค่ะ
คือลุงพลแถลงข่าวที่โรงแรมแต่แม่ของน้องชมพู่เนี่ยไปแถลงข่าวที่สถานีตำรวจนะคะลุงพลก็ชี้แจงดราม่านี้ด้วยนะคะจะชี้แจงว่าอะไรคุณผู้ชมไปฟังค่ะ
ที่ออกมาไม่ว่าภาพที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่น้องเองหรือว่าฝั่งลุงป้าเองนะครับความรู้สึก นะครับทั้งลุงและป้า เราสู้มา ก็ยาวนาน จนมาถึงวันที่31แล้วเราได้ รับคำตอบที่แบบว่ามีการเลื่อน นะครับเราก็น้อมรับในการที่เลื่อนแบบนั้น แต่จะให้เรามาทำหน้าเศร้าแบบ เหมือนคนที่เป็นทุกข์อยู่มันก็คงไม่ได้ครับบางครั้งเราก็ต้อง ปลดปล่อยมั้งเนาะป้า อย่างเมื่อวานก็ไปทานข้าวนะไปทานข้าวแล้วก็มีการร้องเพลง สองเพลงแค่นั้นเองครับเป็นเพลงให้กำลังใจกันนะ ใช่ ไม่ว่า
นี่นะคะลุงพลให้สัมภาษณ์ไปแล้วขยับไปดูป้าแต๋นกันบ้างคุณผู้ชมป้าแต๋นยืนอยู่ด้านหลังลุงพลนะคะก็รอฟังทุกคำละค่ะที่ฝั่งลุงพลให้สัมภาษณ์กับนักข่าวป้าแต๋นบอกเลยนะถ้าพูดถึงดราม่าที่เกิดขึ้นมันพูดยากเหมือนกันนะเพราะว่าทุกคนก็ต่างมีผู้สนับสนุนเป็นของตัวเองฝั่งนี้ก็มีกำลังใจฝั่งแม่น้องชมพู่ก็มีกำลังใจเหมือนกันฉะนั้นนำมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะแต่ก็ไม่มีอะไรที่มันต่างละค่ะความเป็นจริงเนี่ยอยู่ที่เราต่อสู้กันทั้งสองคนและก็อยู่ที่คำแถลงของทนายแต่ละฝ่ายเท่านั้นเองป้าแต๋นบอกที่เห็นจัดงานเมื่อเช้าคึกคักคนมารำกันเยอะ FC จัดให้ทั้งหมดเลยนะคะ และมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะตอนแรกเนี่ยวางแผนว่าหากศาลลงอาญาจะประกันตัวออกมาแล้วกลับมาที่นาเหมือนเดิมกลับมาเรียกขวัญให้กำลังใจซึ่งกำลังใจเนี่ยมีทุกวันเมื่อไหร่ที่มองลุงป้าเองก็มีกำลังใจเมื่อนั้นนะคะป้าแต๋นก็ถึงขั้นน้ำตาคลอเบ้าเหมือนกันคุณผู้ชมบอกอยากจะตะโกนดังๆเลยเขาสูญเสียแต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความสูญเสียของเขานะคะเดี๋ยวชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศจังหวะนี้กันหน่อยค่ะ
แต่ มองว่าเราไม่มีฝาบ้านเนี่ยถ้าเราไม่มีโอกาสจาก FC แบบเนี้ย เราคงไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วเราคงแบบ ไปไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าด้วยความที่เรา ป้าคิดว่าด้วยบุญที่เราเคยสะสมมาด้วยสิ่งดีๆด้วยความคิดดีๆด้วยอะไรที่เราทำมาเนี่ยมันทำให้เราพลิกแบบนี้แล้วก็มีคนให้โอกาสสนับสนุนโอกาสเราให้เราได้มีโอกาสได้ต่อสู้เงยตาอ้าปากต่อสู้ กับสิ่งที่ ไม่ยุติธรรมกับเรา ป้าเชื่อว่าเราทำทุกอย่างไม่มีใครรู้หรอกว่าเฮ้ยลุงพลป้าแต๋นมันสร้างภาพทำบุญทำดีอะไรพวกเนี้ย มันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่าเราทำด้วยใจจริงแล้วหรือเปล่าแล้วตรงนั้นมันส่งผลให้เราได้มีจังหวะได้ต่อสู้ได้ลุกขึ้นมาแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมคะลุงพลกับป้าแต๋นเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวเราด้วยนะคะบอกจริงๆเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำในการต่อสู้คดีค่ะเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมองว่าที่เราเจอเองก็ไม่ใช่คือหลังจากนี้ก็ว่ากันไปป้าแต๋นบอกแบบนี้นะคะคือไปรอตัดสินทีเดียวก็คือ20 ธันวาคมเลยทีนี้ค่ะ10 วันก่อนคำพิพากษาจะเกิดขึ้น20 ธันวาคมเห็นบอกว่าที่วังพญานาคเดี๋ยวลุงพลกับป้าแต๋นจะเตรียมพิธีครั้งใหญ่อีกครั้งนะคะ
ค่ะ
แล้วรอบหน้าก็จะมีนางรำมารำอวยพร 999 คนคือร่วมกันร่ายรำถวายหลวงปู่พญานาคด้วยหมดเตรียมพร้อม
ดูเหมือนแบบว่าความเชื่อของลุงพลป้าแต๋นนะเนาะเขาก็จะมีพิธีอย่างเงี้ยทั้งก่อนที่จะไปฟังคำพิพากษานะคะหลังเมื่อไม่มีการอ่านคำพิพากษาก็จะเตรียมมารับขวัญกันนะคะ
ใช่ บายสี
และเดี๋ยวก็เตรียมอีกนะคะเตรียมอีกนะคะก่อนวันที่ 20 นะคะก็จะมีพิธีลักษณะแบบนี้อีกก็เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่ด้วยนะคะ